สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวรัตสิพาลงทงลงทาหาปลาขอนคือเก่าค่ะ มื้อนี้เฮา มาลุยกันต่ออีกแล้วยังบ่ทันได้กลับเนาะ ชวนเรามาหาปลาขอนคือเก่าค่ะ คุณเราไป หาเปิดเครื่องแล้วค่ะ ไปค่ะไปลุ้นนำเล่าค่ะ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้เฮา มื้อนี้มา หาเลาะปลาขอน เก็บหอยไอ้หอยก็เอาหอยค่ะพี่น้อง นี่เต้าโอ้บังเนี่ย ไม่จังมีห้อยค้อนเปิดไปแล้วค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าบ่เป็นหยังมาลุ้นนั่น เปิดน้ำกันค่ะ พุ่นแนมเห็นปลาอยู่ค่ะพี่น้องแนมเห็นปลาบ่อนอยู่ พุ่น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  ขนาดมีค้อนเปิดไปแล้วเด้อค่ะ นั่น นั่นนั่นนั่นเขายังเห็นปลาอยู่เลย ไอ้ยีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะอู้นั่นยังดินอยู่เลยพ่อเอาลุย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 ขนาดมีค้อนเปิดแล้วเด้อนั่น
บ่พลาดครับ
บ่พลาด <laughs>
เมื่อบุรีรัมย์มาบ่มีพลาดครับ
จับบุรีแล้ว <laughs> ตัวแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง
บ่มีพลาดครับพี่น้อง
ไปค่ะลุยค่ะ ไม่ห้อยคนเปิด ไปก้อนเฮ้าเหรอ พี่เด่นยังเสียงอุดอุดอยู่ข้างหลังพี่ เปิดมาแต่ทางไหนเปิดมาแต่พูดเหรอ
เปิดไปจะพูดดีกว่า
โอเคไปเลยฮะไปดูน้ำมาอีกค่ะพี่น้อง
อยู่ใส่เฟื่องพี่น้องเปิดเฟื่องหาเอาครับ นี่ครับ
นี่เพิ่นเปิดหมองนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดค่ะพี่น้องแต่ว่าหมองคุณเขาย่างมาเมื่อกี้เพิ่นเปิดไปแล้วอู้ได้ยินเสียงอยู่ทางไหนล่ะ
นี่ ครับ อู้ครับถึงบอด
มันอยู่ฝั่งน้องพุ่นบ่
ผมมาเปิดเฟื่องเอาแบบนี้ครับ
ฝั่งข้างหน้าฝั่งน้องพุ่นว่าท่านได้ย่างไปซองมือพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่
ผมมาเปิดเฟื่อง ดีอย่างนึงพี่น้องแบบบ่มีขี้ตมไหม หามวนครับหาประกอบบ่มีขี้ตม หามวนครับเหลือคักเลยพี่น้อง เหลือเต็มที่เลย
พุ่น เพราะว่าได้จากมื้อนี้ก็สิแห้งแล้ว
ครับ
ไปค่ะพี่น้อง
น้ำเหลือหอมเดียวครับพี่น้อง
ลุ้นน้ำกันค่ะ ดิ้นอยู่ที่นี่ อายุเสียงอยู่ไส
จะเปิดเฟื่องออกก่อน
นั่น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 ทัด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 อยู่น่ะ สิรอดไปใส่บ่ติ
แต่บ่มีขี้ตมแล้วสิไปไวในจะน้อยป่า มีขี้ตมก็สิไปสายจักหน่อย
ไม่พอไปข้างหลังเจ้าหรอ ปลาเข็งตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่เรียนทัดทัดโอ้ยปลาคอตัวนั้นโดดไปแล้ว
โอ้บ่อนนี่หอมน้ำหลายอยู่ตัว คอยเปิดครับ โอ้พี่น้องเนี่ย
เสียงหยัง ใส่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 
มาอยู่ไตที่นะครับ
ว้ายบางเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงดินอยู่เนาะ มันว่าตัวดำเอี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเนี่ย
นอนเย็นๆอยู่ในเฟื่อง
โอ้ เออ นี่ครับ
นั่น
นี่ โอ้ปลากระเดือดยังไง
ปลากระเดือดยังว่ามันปลาเข็ง
ปลากระเดือดยังไงครับ
ตัวใหญ่ ปลาตัวน่ะ
นี่ครับ
นั่นนั่นนั่น
เจ้าหัวนี่
นี่น่ะเออ
นี่
นั่น
อุ้ยน่ะ
เอาไปแท้
นี่ได้คือเก่าครับ
ๆไหนคือเก่า นั่นนั่นพี่น้องพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วมึง
นี่
ว้าวปลาหมอตัวงามๆค่ะ
ปลากระเดือด มาสน
เป็นไงล่ะ
อู้พี่น้องมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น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 
โอ้ตัวใหญ่เลยครับ
ปลาหมอตัวย่างใหญ่พี่น้องโอ้โอ้โดดพร้อม
อู้เลย อุ้ย
โอ้
บ่พลาดครับ
เรียบร้อยตัวใหญ่ๆโอ้ยยังไงล่ะ น้ำสีเลือดแน่บ่มองนี่
เดี๋ยวบนนี้หอมน้ำ หอมน้ำมันเกิดกลับมาสนบนนี้
เหมือนเขาเปิดประทันถึงหอดนี่ อายุก็ได้ยินเสียงปลาดินดิน ปลาหมอค่ะเนี่ย
เนี่ยปลากระเดิดหลายครับพี่น้อง
มันตัวงาม
เห็ดปลาลาเนี่ยพอดีครับเนี่ย ปลาลา เอาเครื่องออกก่อนครับ เครื่องออกก่อน โอ้หอมน้ำอยู่ก่อนนี้ โอ้ยเอาเลย เอาไปเปิดเฟื่องกันที่เจอเลยครับเนี่ย
ปลาอีหยัง ปลาหมอบ่
ปลาหมอ
อ๋อตัวงามๆค่ะ
โอ้พี่มาสนอยู่นี่ครับ ใส่ทั้งปลาหมอเลยทั้งปลากระเดือดเลยครับ
โอ้ เต็มกำมือเลย <laughs> เต็มกำมือเลยตอนนี้
ปลากระเดือดนี่ครับ
ตัวใหญ่แท้
เพิ่งหมากปลาคอจะอยู่สดๆนะพี่นะ ปลาคอครับลุงเพิ่ง
<laughs> ก็เรียนไว้เถอะ
ดินแบบ
นั่นน่ะ
ดินบ่มีขี้ตมก็เลยไปไวในจะนอน เปิดพี่น้องเปิดเปิด
เป็นจะมีปลาคอใหญ่ส่วนแท้ คันบ่
รอลุ้นครับรอลุ้นรอลุ้น
<laughs> รอลุ้น
รอลุ้นพี่น้อง ไปเจอปลาคอใหญ่
รอลุ้นรอลุ้น ปลาคอปลาดุก
รอลุ้นปลาคอใหญ่ ปลาหมอครับ
อ๋อ ปลาหมอตัวงาม
เปิดเฟื่องออกก่อนครับ เราอยู่ไต่เฟื่อง มันจะมีปลาคอใหญ่บ่พี่น้อง รอลุ้นรอลุ้น
นั่นว่าแล้วว่าแล้วสิพ้อปลาดุกพี่น้อง
เจอปลาดุกแล้วครับปลาดุกเราสนอยู่ ของเทิงครับ
นั่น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 
ปลาดุกมักสนอยู่ข้างบน มัน ตัวกำลังงามเลย
จับได้
ทวน
เสียงแทดๆๆๆอยู่
สนก็ได้อยู่แล้ว
มันเปิดบ่หมดนะ ผู้ลางคนเพิ่นมาหาเพิ่นก็บ่ได้เปิดคือเฮาดอกพี่น้องเพิ่นงมเอาแต่หม้องใดที่ว่าปลาดิ้นน่ะแต่ว่าเฮาหาเฮาก็เปิด นำเฟืองค่ะพี่น้อง รุ่นเปิดนำเฟือง นั่นเด้ นั่นเด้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 ว้า
โอ้นี่ ทราบว่าถือ
เออนั่น
ปลาเค็ง อยู่นี่บ่มีปลาไหลเนาะปลาไหลบ่อยู่เนาะดินแกนโพด
แม่นอยู่
แกน โอ้ เปิดได้แปลนครับพี่น้องเอ้ย เรามาหาตามหลังกันทีอันนี้ละ
โอ้ยจะแม่นหาไปหมดคักหมดแน่ติ
จะแม่นหาแปลนคักเนาะซุ่มเจ้าแล้วว่ะ
<laughs>
นี่พี่น้องขวด
บ่อั่น คันนี่มื้ออื่นก็แห้งหมดแล้วน้ำนี่แดดแห้งแล้วก็ลม
โอ้ปลาจังนี่อู้กำเลย โอ้ปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกเหรอ
โอ้ปลาคอโอ้
ไม่ใช่ปลาคอเออ <laughs> ปลาคอ
ตาลายพี่น้องเอ้ย เจอ หอมหน้าที่บ่อน หอมหน้าที่บ่อน โอ้ เจอปลาคอครับ ปลาคอกับมีปลาปลาย
มีบ่ทันหมด
โอ้ ปลาคอครับผมครับ นั่น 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 ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ บ่พ้นมือ
มือจากบุรีรัมย์
มือจากบุรีรัมย์ครับ บ่พ้นคือเก่า เผื่อมีกบมีหยังพี่น้อง
เดี๋ยวนั้นเอฟซีเพิ่นถามอยู่ว่าบ่มีกบบ่เพิ่นว่า บ่มีค่ะพี่น้อง ทางพี้หาอันยากที่สิพ้อกบ
อาศัยเปิดเฟือง อาศัยก็อยากเจอกบนำครับพี่น้อง
รุ่นอยากพ้อกบคือกันค่ะ อยากอันเห็นเพิ่นอันพากันลงอยู่ว่ามีกบ
โอ้ พี่น้องเบิ่งพี่ มาขันว่ามาสนมาสิครับ นี่ครับ
ว้าว พี่น้อง
นี่ครับ เข็งแน่ ปลากระเดิด
บ่แม่น ปลาดุกอีหลีพ่อ นี่ปลาดุก นั่นนั่นนั่น ไปเห็นหลังมันอยู่ นี่ ปลาดุกค่ะ นี่ปลาดุกปลานี่นี่ เอาหยังมาตักเอาบ่
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้อีกแล้วมา แล้วมา นี่ นี่ อยู่นี่ปลาดุก ข้อยเห็นหลังมันยังวะ นี่หม่องนี่ นั่นแหละ มันลงไปหั่นละ เห็นไหม
ปลากระเดิดเลย
ไม่แม่นปลาดุก เห็นปลาดุกด้วยล่ะ เห็นหลัง
ปลาดุกตัวต้องค่อยๆ ครับ
ปลาดุก เห็นปลาดุกล่ะ เดี๋ยวล่ะ บ่แม่น บ่แม่น ปลาดุกเลย เห็นหลังปลาดุกอยู่ เห็นหลังปลาดุกเลย นี่ก็เป็นบุยอยู่นี่ เออ นั่นเห็นบ่ บอกแล้ว นั่น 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 ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
เป็นจังไดเนาะตอนนี้ มันน้ำหลายโพด
เห็นหลังบุยบุยอยู่ นั่นนะ
โอ้แม่
โอ้ปลากระดี
โอ้ย
เราต้องหาเครื่องทุนแรงแล้ว
ไหนเนาะ
สึกว่าเราสิได้อันสวิงมานำอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปเอาสวิงมา รอแป๊บหนึ่งค่ะ
แม่ใหญ่ครับ ปลาเข็งครับ ตัวใหญ่เยอะ
ปลาเข็งนี่เป็นไงใหญ่ๆพี่น้อง
นี่พี่น้องเลื่อ มันลุยใส่กันพี่น้อง
มันหัก หญ้าค่ะพี่น้องนะ
เห็ดทำเห็ดหน้าให้เราเหรอครับ เอามาพอดีเห็ดให้แปลนจังหน่อย กวดเข้าไป กวดเข้าไป
เมื่อกี้เฮาหาบ่พอได้เนาะปลาดุกเฮาบ่ได้ ไวค่ะพี่น้อง น้ำเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ก็เลยสิไวแหน่จักหน่อย
กวดมากก็เจอครับ
สวยๆค่ะพี่น้องปลาหมอ
แปลนดีเลย
ดินแปลน
นี่ครับ เปิดมากก็เจอเลยพี่น้อง
นะเบิ่งแหน่พี่น้อง
ต้องเปิดหาเอาครับ ต้องเปิดหาเอา ไม่ต้องสน ตัวงามครับ
ปลาหมอ
ตัวงามหลายพี่น้องปลาหมอ
โอ้พี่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 นี่ขึ้นมาตั้งพี่พี่น้องเดี๋ยวเสียงเบิ่ง ได้ยินเสียงคนอยู่พุ่นโดดมาพี่น้อง อ่ะ ดีดโดดขึ้นมาทั้งปีแล้ว นะ
ครับพี่น้องเลย เอาแขนเลย หน้าเราว่าแปลน นี่อู้พี่น้องเนี่ย อันเปิดมาต้องเจอครับ
ว้ายตัวใหญ่พร้อมพี่น้อง
นะครับ อันเปิดก็ต้องเจอครับ พร้อมน้ำด้วยนี่ ดีอย่างหนึ่งครับ ดินบ่เป็น ที่สมหลาย จับมวนจับไปจับอุ้ย
นั่นๆๆโอ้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 พุ่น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 แต่ละ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย บ่พลาดคือเก่าพี่น้อง
<laughs>
บ่มีพลาดครับ
พุ่นน่ะตัวใหญ่พร้อมกับพี่น้อง
ตัวใหญ่ครับ มีพลาด
แต่ละคือเสียง เงียบ
แบบ มุดหนีไปบ่ได้แล้วเพราะดินแก่น เปิดครับเปิดรุ่นปลาคอครับรุ่นปลาตัวใหญ่นะกันพี่น้อง ลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกัน
แต่มีปลาคอนอนคูรูอยู่กับบ่มีเนาะ
ลุ้นน้ำกันครับมาลุ้น
โอ้หุ่นปลาคอโดดไปข้างหลังแล้วพ่อ โอ้ยเวลาเราจับไว้อยู่จับไปแล้วคือมีมันก็ลอยแอบ ตอนเรากวาดไปเราบ่เห็นแหม
รุ่นเปิดกบนะพี่น้อง หน้าลายกะ แรงไว้แน่
ลูกดีคือว่าไปถ่าลูกดีมาแล้วไปหาใส่มา ไปเลาะมาแล้ว
หอมน้ำ เหลือแต่ข้างๆครับหอมน้ำ ปลาใหญ่น้ำกันพี่น้อง
ปลาคอแม่นปลาคอนี่ นี่ปลาคอปลาคอปลาคอเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่เอาเลย
ไปแล้วไล่ไปแล้วเนี่ยไล่ไปแล้วเนี่ย บ่พลาดด้วยครับ
<laughs> นั่นแหละยังมือเมื่อกี้เห็นไหมควักไปแล้ว กวาดลงไปหันเมื่อกี้นี่ เสียงรูปปลาคอผู้เห็นหัวมัน
เดี๋ยวเทียเขาเปิดมันก็รับ
นี่เด้นี่เด้นี่นะปลายังนี่นี่เด้
มันก็รับ
ปลาคอตัวละพี่น้อง
ขอหน่อยยัง <laughs> ตามปลาเลยพี่น้อง ต้องเปิดต้องเปิดดูสิครับ
เนี่ยก็นี่เห็นหลังอยู่นี่ยังนี่ปลายังนี่
ประมัดโอ้ย
ปลากระดี
ปลากระดี
เก็บไปเลยค่ะพี่น้องปลากระดีก็เอาเด้อค่ะโอ้นั่น
อุ้ย เฮ้ย
เก็บเลยเก็บเลยก่อนสิลงหนาไป
เนี่ย
คนนี้ก็เก็บรถนี่มันสิลงน้ำไปก่อน อ๋อ
เป็นบอกกันเปิดกันเจอครับ
ใส่ใส่ใส่
คอเจออยู่วะ สีอุ้ย
นั่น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 
นั่น
แล่นสวนไปแล้ว
บ่ผ่าที่เราครับ
อืม
บ่ผ่าที่เขา
ตัวนั้น เอาหมอแนมเห็นอยู่เมื่อกี้ เป็นน้ำหักไหมเออหักหญ้า
มาเข่ามือพอดีเลย หักอยู่หกเนาะ
เป็นน้ำหักหญ้า
เลยไหม เพราะว่ามีน้ำอยู่ข้างๆเหลือแต่น้ำอยู่ข้างๆครับก็เลยมาห้อมกันอยู่
น้ำฟางขั้นเนาะ
น้ำขึ้นละอยู่คน เปิดพี่น้องเปิด มาแต่หน้าเล่าเลยครับ ว่ามีกี่ตมจะน้อยเลย
แกนดีเนาะ
ไปน้ำกัน ไปน้ำกันพี่น้อง ครับเพื่อนกัน เพื่อมาเขาไปสนครับ น่าที่บอกเพราะว่าตัว
<laughs> ปลาหยังอ่ะ
เขาไปสน
ปลาหยังปลาหยัง ปลาคอให้ปลาดุกโอ้น่ะมีปลาคอเนาะนั่นน่ะหลายตัวอยู่ตัวน่ะ
นั่นเลย
ปลาดุกเดี๋ยวปลาดุก
ปลาเนี่ยปลาดุกนี่พูด
เฮ็ดจังไดเอาบัดนี้ เฮ็ดจังไดเอานั่นปลาดุกอะกรอบเอาเลยพ่อ
เดี๋ยวกรอบเอา
ค่อยๆกรอบโอ้
อุ้ย
มีน้ำไว้เด้อปลาดุกมีน้ำนะ
นี่ อุ้ย
โอ้นั่นเบิ่งนะ
กดคอเลยพี่น้อง
ว่าสิกรอบติ
บอกกรอบแล้ว
ว่าสิกรอบบ่ได้แล้วละมุนละม่อมบ่ได้แล้วพี่น้องนะ
โอ้ตัวงามพี่น้อง
นั่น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 แล่นอยู่น่ะ ไปบ่นั่นนั่นปลาคอบ่แม่นบ่ พูดไปพูดแล้ว
เก่งแท้โอ้
นั่นมันจะโดดสวนไปข้างหลังยังวะ
ต้องหาข้างหน้าสวนมาข้างหลัง
แม่นบางทีก็ลอยปั๊บกลับขึ้นเพราะว่าข้างหลังอันน้ำมัน
บ่มีผาดคือเราพี่น้อง
<laughs>
มือกาวมาครับ เปิดสิละผมมักเปิดนะสิ แล้วปลาใหญ่กับทนอยู่สิ <laughs> เปิดมากกับเจอครับพี่น้อง
ใช่
นี่ นอนอักอยู่
ปลาหมอ
มาเปิดหน้าให้เรา งามๆปีหน้าสิบ่มีหญ้า
พูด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 พี่น้องเบิ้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 ง
อู้พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนะ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวน่ะ
อู้อู้
มันเลียนกลับไปข้างหลังเลยได้น้ำหลาย
สองตัวแล้วครับ
อ๋อ
เออ
เอือว่าจะ
โอ้ ปักมือปลาเข็งพี่น้อง อาจารย์บระว่างกับปักมือดีเลยปลาเข็ง หลุนน้ำกันพี่น้องหลุนน้ำกันครับเปิดเปิด
น้ำเหลือแค่ขางขั้นค่ะพี่น้องเปิดไปนี่ หลายอยู่ค่ะ
นี่
ใช่ใช่ใช่โอ้
มักมาสนโอ้ปลาคอใหญ่อยู่พี่น้อง
ยไว้ ปลาคอตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ตัวใหญ่เจอแล้วใครได้เปิดพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
โอ้อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อย่าหายไปข้างหลังเด้อ
อุ้ย
ไว้เถอะเด้นั่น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 
อุ้ย มาผ่าดเลยครับพี่น้อง โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้อง
ไหน
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู
โอ้
่
นี่ครับเปิดเครื่องมาก็เจอครับพี่น้อง
อ๋อ
ไปแล้ว
ทดเด้อ
ดูใจเฟื่องครับ
ไปค่ะพี่น้องครับไปเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ เปิดหลังจากเปิดเฟื่องไหลคูปลาคอกันมาค่ะพี่น้องนี่ เปิดย้วนข้างขั้นนี่ค่ะเบิ่งปลา โอ้พี่น้องไอ้อีจับเบิ่งค่ะให้ พุ่นอ่ะ
นี่ครับ
หันมาทางพี่ทางพี่ โอ้พุ่นอ่ะพี่น้อง ยังหลายนะมีตัวงามๆค่ะพี่น้องพุ่นอ่ะ
มีตัวงามครับ
เครื่องถังเลยตัวนั้น ก็เปิดอยู่น้ำมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮามาเดี๋ยวเฮามาเปิดพูนอันนี้คือขี้เก่าเพิ่นหาไปแล้วแต่เพิ่นบ่ได้เปิดคือเฮาค่ะ ไปค่ะยินหิวข้าวแล้วสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณกำลังใจมาลุ้นเปิดเฟื่องน้ำกันค่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้บัดดีเขาไปใส่เนาะเมื่อกี้แลนว่าวนอยู่อยากเมียบ้านแล้ว